ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะฮะ นี่ครับ เอาไหม ขายในราคา 4 ล้านบาท หยอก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 เลย ขาย เก็บออโต้ เก็บออโต้ โน ปัก ขายออโต้ โน ทำยังไงวะ อ๋อ กดค้าง นึกว่าให้กดเลย เดินไปไม่ได้ ติด นี่ มันเจาะเลย เฮ้ยโย เหล็ก อ้าว เด็กแม่เมจิส ว้าว ล็อก ล็อกแบบออโต้ โรมิโอโคราโต้ ถูกใจสิ่งนี้ ฉันเป็นใครฉันไม่รู้ ฉันขายหมด ใจเย็นพี่ ใจเย็น เหล็กล่ะ เหล็กขายไปด้วยเซ่ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษครับพี่ ผมขอโทษ ตังค์อยู่ไหนวะ โอเค ซื้อมาอีก ซื้ออีก เออ พอไป บ้าน ฮัทเออ ฮะ มันโยงไปไหนเนี่ย หนูมาบ้านแล้ว วางเครื่องขุดเจาะสถานตรงไหนดี โอเค สถานที่ตรงนี้ ไม่ อ่ะ วาง วาง โอเค แล้วเหล็กล่ะ จะเอาไปทำอะไร แสดงแร่ แสดงนี่ไป ว้าว สวยงาม โอ้ ตู้โชว์ ได้แล้วยัง เก็บ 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 โอเค เฮ้ย มีตังค์ด้วย โอ้ my god damn ฮะ ให้ เดี๋ยว อ๋อ นึกว่าขี้หมา มา เอามาให้หมด เป็นอะไร มา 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 อ้ายบ่ อ้ายมีบ่ อ้ายมีตังค์บ่ อ๋อ ไม่ใช่ นี่ ไม่ใช่ เอา อ้ายอยู่ไหนวะเนี่ย ไอเทม โอเค เครื่องมือ ไม่ใช่ งานเครื่องมือ อ๋อ โอเค ทำอะไรวะเนี่ย ไหนดูซิ ของมีเพียบเลย วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 ขาย เออ จบ ไป กลับบ้าน ไม่ไปดูของเนี่ย ไม่ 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 โอเค ไม่ ไม่ให้เต็ม ไม่ให้เต็ม เอาไง ไม่ให้เต็ม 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 เจาะด้วยเลยแล้วกัน มาครับ โห ขึ้นรัวๆ เลย เหล็ก เหล็ก ทองแดง เหล็ก ทองแดง มีเพชรบ้างไหม ไม่ เฮ้ย ถ่านหิน เรามาเล่นหิมะด้วยกันไหม ไม่ใช่ ถ่านขี้หมา ไม่ใช่ ชาโคไหม เออ อย่าดูตอนกินข้าว ถ้าคุณยังไม่อยากอ้วก ทันไหม ไม่ทันพี่ โอเค คุยกับใคร ขายออโต้ โน ออกไปไกลฉัน ฉันไม่เกลียด เดี๋ยว ขุดได้ทุกที่ ทุกเวลา ถ้าคุณอยากจะขายอะนะ โอเค โล่งเลย แบบโล่ง แบบโล่งทั้งตัวเลย เอามา เอามา น้องมา เออ ไปกลับบ้านครับพี่น้อง เราได้ดูกันนะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะที่ชอบกินเฉาก๊วยชากังราว อึบ วางก่อน ประมาณนี้ สถานที่เรียบร้อย โดน โดนอ้ายแน่ โดน เดินมานิดนึง วาง โอเค เสร็จ ว้าว หานะ อุ้ย โอ้ย รวยสิบ่เนาะ รวยแล้ว รวยแล้ว รวยแล้วเด้อ รวยแล้ว ขุดด้วย อยากอยู่เฉยๆ อย่าไปสน อย่าไปนี่ เราเก็บ เป็นไง ขุดเจอ เป็นไง โอ้ พี่โคตรสุดยอดเลยอะ เป็นไงอะ ตบมือ ไปไปไป ไร้สาระ การที่คุณมาทำอย่างนี้ ฉันจะกระโดดกัดคอคุณ โอ้ย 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 โอ้โห เออ อะไร เป็นอะไร คุณเป็นอะไรของคุณ เดี๋ยวพัดตบหน้าแม่งเลย มันเหมือนโกการ์เด้นเลย เกมปลูกผัก อันนี้เกมขุดเหมือง แบบไม่มีชื่อซะด้วย เพราะมันอ่านมาเป็นภาษาไทย สนใจสักอันไหม เดี๋ยวผมขายให้ แต่ไม่ให้หรอก <laughs> ว้าว มีหลายแร่เลยอะ ไปดีกว่า ไม่ให้หรอก แน่จริงเอาตังค์มา อะไรของมันเนี่ย โอ้ ฉันเป็นอะไร ขายหมดเลยครับพี่ ขอบคุณครับเพ่ เอามาครับเพ่ จ่ายมา จ่ายมา อะไร เป็นอะไร โอ้ นอนอ นอนอนอ เนาะ ใช่ไหม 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 ถามว่าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เปล่า บ้านมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนั้น โอเค เจอบ้าน มันอยู่ท้ายสุดเลย ซื้อ Robux อีกแล้ว ไม่เอา ไม่สน อย่าไปสน อย่าไปเครียด เอาตังค์มา เอามาให้หมดเลย เอาหมด เอาหมด ไม่สน อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปสน อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปซีเรียส มา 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 เก็บให้หมด เก็บอย่าให้เหลือ เต็ม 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 เออ ไม่ได้หมายถึงเครื่องเต็ม กระเป๋าเนี่ยจะเต็ม ตัว เดี๋ยวก่อนนะ ตัวใน Roblox มันเป็นตัวเหมือนมนุษย์นะ แล้วมันเก็บของเยอะได้ยังไง แล้วมันเก็บไว้ที่ไหน Backroom จบแค่นั้นไป เออ ไม่ต้องขุดแล้ว ต้องรอเนี่ย กดไปเรื่อยๆ เอาไปทำไม โอ้ โอ้ย เราสามารถเก็บได้ด้วยแฮะ เก็บหรือว่าขาย เอาไว้แน่พี่ มันมีหลายน้ำยา มันน้ำลาย น้ำลาย น้ำลาย บลา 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 มวน สวาย วาย บลา บลา เป็นอะไร รู้ไม่รู้ นูนน่า Welcome to Thailand พี่จ๋า หนูเจอกับอนาคอนดา มันกำลังจะฆ่าหนู จากนั้นก็วางเครื่องสิ่งนี้ไป นี่แหละคือมหาเศรษฐีของแท้พี่ เออ ไป ไม่ไปไหนทั้งนั้นอะ เก็บของเลย มาให้หมด เอามา เฮ้ย พี่เป็นอะไร หนูไม่รู้ อันนี้อะไร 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 ให้ทาย ให้ทาย อันแน่ อะไร เออ เป็นอะไรไม่ออก คุณรอเลย ทำไมมันมีแต่พวกนี้วะเนี่ย เต็มยัง โอเค เต็มละ เต็มแล้ว โอเค ขายของพี่ พี่ผมมาขายของ เอามาให้หมด ไปพี่กลับบ้าน โคตรคุ้มเลย เออ นั่นแหละ โคตรคุ้มเลย สุดยอดแห่งความสุดยอดของสุดยอด เครื่องแห่งพันธนาการ โรมิโอของโรมิโอคาราโต มันเกี่ยวกันด้วย เออ เครื่องบังหน้า เฮ้ย เดี๋ยว นั่นมันอะไรอ่ะ ทุกคนอยากรู้ไหม ผมก็ไม่อยากรู้ เฮ้ย ออกไป ผู้ค้าขาย เฮ้ย ว้าว เฮ้ย เอาวะ สุดยอดเลย ว้าว ต่อยหน้าเลย เป็นไง นี่ แล้วพาเขาวิ่งมาต่อย อย่าไปห้าวกับคนในโรบล็อก ไม่งั้นคุณอาจจะโดนดี เอามาให้หมด เอาตังค์มา เอามาให้หมด สเมา เงียบๆ เอามาให้หมด เอามา มา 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 นัตโตะ มัมมัม มัมมัม กู๊ดบอย กู๊ดบอย มัมมัม มัมมัม เก่งมาก เป็นอะไร ใช่ ฉันกำลังจะกลายเป็นบ้า จะแปลงร่างเป็นมาดูนาย อะไร เป็นบ้าไหม เออ เว้ย เจาะ เจาะ มะม่วง อะไร มะม่วง เพื่อ ไม่รู้ อยากรู้ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้กดไลค์เลย กดไลค์ยัง ถ้ากดแล้วก็มาดู ถ้ายังไม่กดก็กดให้ด้วย ถึงเวลาขโมยของ มันขโมยไม่ได้หรอกมั้ง เก็บให้หมด ลืมไปว่ากดชิปล็อกอยู่ เออ นี่ไง เก็บให้หมด อ้าว โน เผลอลืมของ อันไหนนะ อยู่ในกระเป๋า นี่ไง เจอแล้ว มานี่ ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะพี่
เออ ไม่รู้หนูนะนะ เอ้ย
โอเค วางเลย ไม่รู้ตรงหรือเปล่า เก็บไปเถอะ อย่าพูดมาก ถ้ายังไม่อยากตาย กดไลค์มาเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณยังให้หาผม แล้วเราก็จะมีสมัครสมาชิกในเร็วๆ นี้ หาทำแป๊บนึง ใครอยากดูคลิปใหม่ๆ หรือชีวิตประจำวัน เออ ไม่มีใครอยากดูหรอก เนาะ พูดสิ พูด พูดมา พูด คนดูพูดมาเดี๋ยวนี้ พี่ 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 ฮะ พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย พี่อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ เฮ้อ อะไร โอ้ยเนาะ ชีวิต มา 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 กินข้าว กินข้าว นี่แหละพี่ที่เขาจะบอกว่าพี่เป็นบ้า โอเค ไป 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 เก็บของ เก็บของไป ป.1 เก็บของ ป.2 เก็บขี้ ป.3 ดี ป.4 ชื่ออะไร ขายให้หมด เอาตังค์มา เออเว้ย โจ๊ะ โจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นแร่ แร่แรงเสียดทาน เพียบเลยอะ ถึงเวลาขุดต่อ ขุด ขุดมั่ง โอ้ย ได้อะไรอะ โท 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 หู โทนี่ 1 ทับ แสดงว่านี่คือ 1 ใน 500 ล็อกเลย ของดีต้องเก็บไว้ เปิดดูก่อน ถ้ามันเป็นสีทองแล้วก็เราจะเปิดดู เหล็ก ทองแดง เหล็ก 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 ทองแดง เหล็ก ทองแดง เออ ไม่ใช่ ตรงนี้บ้าง อือฮึ แล้วตรงเนี้ย ทำไมมันได้ ขอขุดด้านนอกหน่อยสิ อ่าฮะ สหสังกะสี เออ เดี๋ยวไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ ทอง ทอง เอา ล็อกเลย ของดีต้องเก็บไว้คนเดียว ของดีต้องเก็บไว้คนเดียว